สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักนอนกันหรือยังคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ มี topic ดีๆละมุนต่อใจ แต่คนอ่านไพ่อะตาปือกำลังจะหลับแล้วนะคะ ตอนเนี้ย คือแบบว่าง่วงมาก topic ละมุนต่อใจคืนนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากสนิทแนบเนื้อกับคุณมากที่สุดเลยในตอนนี้ สนิทแนบเนื้อคืออะไร ใครอยากกอดคุณมากๆเลยในตอนนี้เรามาซอมเบิ่งไพ่กันนะคะ Hermit ชาวราศีกันย์ถือตะเกียงแบบนี้แมวเหมียวตัวนี้ถือตะเกียง ถือตะเกียงไว้ทำไม ถือตะเกียงไว้ส่องไว้ซอมเบิ่งคุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ เธอเราจะอ่านไพ่รอดไหมเนี่ย ทำไมหน้าเราถึงได้ง่วงขนาดนี้ Hermit คนเกิดราศีกันย์อยากเจอแล้วก็อยากแบบว่าสนิทแนบชิดแนบเชื้อกับคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยนะคะ เขาคิดถึงจังเลย เขาทำได้ก็แค่ส่องในโลกออนไลน์ ส่องในโลกโซเชียล manifest ทางความรู้สึกได้เท่านั้นแหละค่ะ เท่านี้ก็เท่านี้ก็ดีหนักหนาประมาณนั้นนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่แบบว่าอยากแนบชิดสนิทแนบเนื้อคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากเหลือเกินในตอนนี้สักครู่นะคะ Three of Cups สามถ้วย คนที่แบบว่าเพิ่งแบบว่าล่ำลากับคุณที่ร้านหมูกระทะหรือเปล่าเมื่อตอนเย็นหรือว่าแมคโดนัลด์ใดๆก็แล้วแต่ คนที่อยู่ใกล้คุณแล้วคุณทำให้เขารู้สึกมีความสุขเพื่อนฝูงคุณนะคะ อยากสนิทแนบเนื้อไม่ใช่แบบว่าเพื่อนแบบว่าอยากจะแบบว่า Friend with benefit ไม่ใช่นะคะ คือคนที่แอบชอบคุณนะคะ คนที่คุณเพิ่งไปเดทมาหรือว่าใครก็ได้ที่แบบว่าแบบเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาแอบมาปลื้มคุณชอบคุณหรือตัวคุณเองอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีคนมาชื่นชมชื่นชอบคุณนะคะ สองใบไปแล้วนะคะ เลขสาม เลขเก้านะคะ ราศีกันย์แล้วก็ราศีมีนกำลังแอบชอบคุณสามถ้วยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ห้าไม้ คนที่แบบว่าอยากสนิทแนบชิดแนบเชื้อกับคุณคือคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมราศีพฤษภ ห้าไม้ดูสิ แบบพยายามจังเลยอ่ะ เหนื่อยใจจังเลย แต่ว่าไม่เหนื่อยกายดูสิ แบบอุปสรรคในชีวิตเขาอะเต็มไปด้วยแบบว่าทุ่งลาเวนเดอร์หรือเปล่า เพราะว่าม้าที่เขาขี่เนี่ยม้ายูนิคอร์นสวมชุดเดรสสีเขียว คนที่อยากสนิทแนบเนื้อกับคุณผู้ฟังนะคะ อาจจะเกิดวันพุธ เพราะว่าวันพุธสีเขียว แล้วก็มีวันอังคารสีชมพูนะคะ แล้วก็ห้าไม้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าใครต่อใครทำไมก็ถึงมาชอบคุณมาแย่งคุณมาชื่นชมคุณและเขาอยากบอกว่าเขาก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วดูสิคาบดอกกุหลาบเขาอยากบอกว่าเธอเราอยากมีโมเมนต์โรแมนติกกับเธอมากๆเลยนะ อยากเจออยากแบบว่าสานสัมพันธ์กับ